อุ้ยแล้วก็ไม่ได้มาตัวเดียวด้วยนายตายเถอะ สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับเกม Thief EP ที่ 6 Chapter ที่ 3 แล้ว จึ๊บ มาเขาให้เราค้นหาอะไรอ่ะ อ่านได้ประโยคเดียวแค่นั้นแหละ เฮ้ยตรงนั้นมีแสงด้วย
This damned city.
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นี่นี่นี่เราต้องรอไปทางนู้นชัวร์เรามีความมั่นใจสูงมาก
Madam wants us to check into everything. Go look.
เสร็จไปหนึ่ง รอบนี้แหละ เราจะต้องเป็นโจรที่ให้สมกับเป็นโจรให้ได้
Someone was dropped here! Alarm!
Jammed again?
I hope you don't expect me to assist.
Somewhere around. Mind your footing, sir. Keep close to my light.
ขอเดินตามก่อนแล้ว
I hear that Madame Zhao Zhao kept her house of ill repute in a discreet location.
กันนะ
But this?
It pays to be shy away from prying eyes, sir.
Yes, well, I'm certainly paying. Ears clutching at every sound. Is it safe now?
อุ้ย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 แย่ละแย่ละ มีเสียง มีเสียง นี่นี่ต้องเป็นอย่างนี้แน่นอน มีความมั่นใจสูงมาก
Let me know if you need a hand.
What's your game, huh?
เฮ้ย
Quiet now. Guess I must be jumpy tonight. What? Am I seeing things? Been working too many late shifts. My eyes are shot. I've seen down here.
ว้าย แย่ละไม่มีอะไรเลยอ่ะ เหลือเลือด กับใจน้อย
Don't get any idea.
ๆนี่ตีหนึ่ง เป็นไงล่ะ นี่แหละโจรที่แท้จริง โอ๊ย
Don't leave! We're just getting started!
รีบเปิดประตูแล้ววิ่งหนี
Now you're finished. He's gone. How did he?
เฮ้ย
I'll ferret you out!
หันหลัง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  หันหลังสิเฮ้ยบอกให้หันหลังไงไม่หันหลังล่ะ
I'll root out whoever did this! Hey.
โอ้
He's up!
ยเจ้า หันมาอีกอะมึงนี่มันนะ ทำไมหันมาไวจังวะ ปิดประตูเอาปิดประตูขังไปอีกกู เฮ้ยจ้า เอ้ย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 อ่ะ4 คูณ 100เออ
He's gone. How did he? I'm going to find you! You hear me? If he's there, we'll got him. What? No!
เฮ้ยเออนี่มันรายการวิ่งไล่จับหรือไงนะ ชึบ
He's gone. How did he?
ฮึบฮึบอย่าเหยียบอย่าเหยียบอย่าเหยียบ
What? He's over here! Come back! What?
แย่แล้ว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 
Come back!
ไม่ร้อย come back โอ้ย ไม่บอกกับกูซะเลยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Coward!
นี่ก็ได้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 ยุบ เหนื่อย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  เออวิ่งลงแต่แรกก็จบแล้ว
Gone. I had the bastard. He's somewhere around here.
มีอะไรกับกูนักหนาวะเนี่ย
Here. No more chasing shadows. We're paid to protect this place, aren't we?
อุ้ยแล้วก็ไม่ได้มาตัวเดียวด้วยนายตายเถอะ ไอ้
Keep sharp. Could be anywhere.
วิตื่นเต้นจัง
Someone playing tricks.
That was odd. Someone there! Step out where I can see you!
รอมันหัน
There's nothing here. It's all quiet. Hey?
เห็นไหม นี่เราจะไม่เห็นนะ
I have so much to live for.
เฮ้ยเขามองไม่เห็นเว้ยเฮ้ยเขามองไม่เห็น
Stay alive.
จริงปะเนี่ย
He's still here. Where are the guards?
อุ๊ยแล้วกูทำเพื่ออะไรตั้งนาน โอ้ยตื่นเต้น เฮ้ยทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ย โอ้
If I was an old ale lady, I wouldn't bend to get shit on my dress.
เสียงผู้ หญิงแฮะ ปึ๊บ นี่น่าจะพกได้สัก20 อันน่ะ New map
The madam's chambers would be a good place to start. If I don't spoil the mood in here, I could fill my pockets too.
หลบมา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 ก่อนหลบมาก่อน เกมมากดดัน
I think I spotted my cousin here. The mask is an improvement.
<laughs> You're so cruel. <laughs> Tell me about your cousin. <laughs> I'm starving.
Madam never said we couldn't look at her girls.
อ้าวเข้าได้นี่
What?
<laughs>
I have you now! Shit!
อยู่ข้างหลังกูด้วยตายเลย ต่างคนต่างไม่เห็นกัน ใช่ เดี๋ยวต้องดับเทียนหน่อย ลืมไปเลยนะว่าเกมนี้ดับเทียนได้
Nothing but secrets down here. I've got a few of my own.
ต้องมืดเข้าไว้
Same nightmares every night.
เงียบเข้าไว้เงียบเข้าไว้อย่าหันมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยขอส่อง โอ้ยร้อนมือ จุ๊บจุ๊บปะปุ๊บจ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 ุ๊บ เฮ้ยเดินขึ้นทางนี้ก็ได้นี่
I'll give you something else to say about this.
ไม่เห็นล็อกหน้า นะบอ โอ้ย วิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลง
I've never heard of such a thing.
นี่เป็นทางลัด เฮ้ยเฮ้ย
How will I explain these marks? You scratched me.
Say you went on a hunting trip and were savaged by a wild animal.
พรางตัวเข้าไปเราจะไม่ยอมตาย
A hunting trip to Riverside. <laughs>
มันน่าจะลงมาแล้วล่ะ ไม่เป็นไรนะฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ประตูนี้ปะวะทำไมเราไม่ <laughs> ไม่ได้สังเกตเหมือนกัน สว่างไปสว่างไป เย่ Happy Birthday <laughs> ดับเทียนเยอะเกินไปจนกลายเป็น Happy Birthday เลยหรือไงนะ ฮึบขอซอกหน่อย ไม่น่ามีอะไรเนาะ ฮึบปิดประตูด้วย
Something strange is going on. I'll find this hidden passage Jaja mentioned for myself.
นี่เรามา ทำอะไรเลยไม่รู้เรื่องเลย
It must be in here.
เปิดออกมา หน้าไม้เปล่าไม่ใช่นะฮะ ปิดประตูได้ อะ อุ้ยแล้วจะรู้ไหมเนี่ย เดี๋ยวแล้วเลขเป็นตรงไหนมั่งวะ เฮ้ยไหนๆอาจจะมีของลับ เอ๊ะ
Let's see what's worth hiding in this house of whispers.
อ้าวทำไมเราลงมาทางนี้แล้วล่ะ มันใช่เหรอ เฮ้ย ดับกัน อ้าว อ้าวเข้าแล้วเข้าเลยเหรอจริงปะเนี่ย มันต้องมีกลไกสักอย่างแน่เลย ไม่มีฮะ
Give me all you've got. Come on.
Lilac, I think you do it on purpose.
Come on.
No, I don't like to wait. A man as important as I in the Baron's service will always insist on perfection.
Give it to me harder. Just a little harder. Come on.
ว้าว
Give me all you've got.
ก็ต้องเซ็นเซอร์ให้ตายเลย
You can do better than that, my love. Ah! Harder. Come on.
You want more?
Yes.
เฮ้ย บางคนเป็นฉันสิไม่ใช่นาย
Ooh, a new building, Master Eastwick. Tell me, which one is your finest?
This evening.
มันจะกลายเป็นรายการ18บวกไปแล้วนะตอนนี้ตอน
Just a little harder.
เดี๋ยว นี่อะไรอ่ะ
Hello, my pretty. The madam says you're new.
Don't touch me.
You're not in control here. I am. You'll give me what I want, or I'll...
Don't touch me.
นี่หรอตรงนี้ เดี๋ยวมันมีทางนี้ด้วยเหรอ โอ้โห โอ้
The podium Zhao Zhao mentioned in her journal. This is older than the House of Blossoms.
เฮ้ยเดี๋ยวสัญลักษณ์อันนี้เหรอ
I know this bird scratch. It's one of the markings on the medallion. There must be more.
ไม่แน่ความลับมันอาจจะอยู่ที่รูก็ได้
Come on. Give me all you've got.
ไหนดูสิเพราะมันมีรู
Come on. You can do better than that, my love. Ah! Harder.
ฮะ
Come on.
You want more?
จริงด้วยความลับอยู่ที่รู
One more.
ที่เป็นรูป
One more.
วันมอรูนี่ไง
Come on. Give me all you
อันที่3เป็นรูปอันนี้
got. Come on.
เหมือนรูปปลา นี่ไงอ๋อพอได้สัญลักษณ์ปุ๊บมันใจนี่เองกูก็นั่งหมุน <laughs> เป็นชั่วโมงเลยตายเด้อ เลยเลยเลย จึ๊บ อ้าว นึกว่าไม่ตรง เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงขอส่องก่อน
2 hours later.
<laughs> พอพอพอ มาทำภารกิจ หนูไปตายไหมเนี่ย ปึ๊บไม่ตายแฮะ
This has gone forgotten for a long time, but history lasts day to day in this city, and it keeps its secrets close.
ชึบ เหมือนจะให้ปีนขึ้นไปข้างบนฮะ เอ้ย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  ฮะ
There must be some way to disable these ancient traps.
เออเออ อ๋อฉันมองไม่เห็นปุ่ม
There must be some way to disable these ancient traps.
นี่แน่ ฉันก็เดินเอาหลังรับอย่างเดียวเลยให้ตายเถอะ เป็นโจรนะนะ กับดักเยอะมาก มีไหมมีอีกไหม กด F จะหมดอะ ตรงนี้มีกับดัก ปึ๊บ ปิ๊กกดก่อนจึ๊บจึ๊บ อันนี้มีประตูเหรอ คลิกล็อกไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวแวะไปหมดให้ตายเถอะ ปึ๊บ
Whatever that is, it doesn't look human.
เสียงอะไรหนอ ผมไม่ใช่มีปีศาจหรืออะไรนะ งั้นเหรอ ปึ๊บ
You said I'd find a book, Orion, not a whole library.
ไม่มีอะไรนะ
There must be hundreds of tomes here.
ประตูลับแล้วลับอีก ว้า mission นี้กูจะตัดยังไงสั้นวะ เนี่ย
This place is a maze. I'll head for the central tower.
ต้องหมุนไปทางไหนวะ โอ้ยหมุนกันมาเลยฮะ ฟูฟู
Now that's useful.
โอ้อย่างนี้เอง แม่ ต้องใช้พื้นที่เยอะเหมือนกันนะเนี่ย หมุนเมาส์หมุนแบบหมุนจริงๆเลย หมุนรอบเลยตายเลย ไม่ได้ เราต้องหาวิธีขึ้นไป นี่ไง อ้าว เฮ้ยนั่งไงเราต้องหมุนอีกรอบนึง ฮะ อะไรวะ ไม่ได้นี่ทางมันติด นี่ไง วิ่งแบบไม่ห่วงเลยนะว่าใครที่วิ่งหนีไปเมื่อกี้ เฮ้ยจุ๊บ
Educated guess, this is the book I came for.
เอาละ ภารกิจอีกแล้ว
But to steal it, I'll have to release it.
จึ๊บ เฮ้ยนี่มันดาร์คโฮนี่ ว้า ไอ้ดาร์คโฮแล้ว ของขึ้นเลย เดี๋ยวนะเมื่อกี้อะไรนะกุญแจ
I've got the book. This has been a night under the town to remember.
ผมไม่ได้วิ่งหนีอะไรอีกนะ นึกว่าจะถึง เฮ้ยเก็บเงินก่อน เฮ้ยส่องอีกแล้ว
The man didn't know about this. And you've seen how she gets about not knowing things. Then here's the twist.
ตรงนั้น
Who opened the door? We'll rake around and find out.
เหมือนมีอะไรด้วย
We should split up. Cover more ground. Split up. That's good luck searching in the dark.
นี่ไง
Neck aches. Think a tooth's got loose. There's no one, Jared.
มันหายไปหนึ่งคนนะ
You call me the cheat. I'm in. I tried to tell her. Once you see one, you see them all.
จะไม่มีผิดพลาดอีกครั้งหนึ่งแน่นอน ไม่เป็นการหนีออกแล้วสินะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน พอเก็บไว้ EP หน้ามั่งดีกว่านะครับ โอ้ย เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปโอเคครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ